สวัสดีครับพี่พี่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมครับมีเทสเช่นเคยนะผมในวันนี้ก็มีอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะผมอ๋อวันนี้เรามาทำอะไรผมวันนี้เรามารีวิวตัวละครนะผมที่มีชื่อว่าริกานะผมนะฮะผมโอ้ยมาจากเป็นตัวละครที่เอ้ยผมถือว่าผมชอบระดับหนึ่งนะ ตัวละครสี่ดาวนะครับผมนี่นะครับผมโอ้ แบบสงสัยตัวนี้มันจะ โอ พี ครับกาโร่แหละเพราะว่ากาโร่มัน damage ห้าร้อยเขาว่าคูคริงแข็งที่สุดเหมือนตัวนี้เขาจะมาแทนนะเพราะว่า damage เขาแปะพันเลยนะฮะ มาดูกันว่านะผมมาตัวนี้มาจากเรื่องอะไรผมวันนี้เรื่องตัวนี้นะผมสีดานี้มาจากเรื่อง รักสุดเพี้ยนของยายเกียนหลุดโลกนะครับผมก็ประมาณนี้ผมนะที่ผมขึ้นหน้าจอให้ดูนะ มาเหมือนเดิมเรามารีวิวแบบเหมือนเดิม นะครับผมมา ดูว่าตัวนี้เจ๋งแค่ไหนคือมันเป็นสีดาวมาดูว่านางเจ๋งแค่ไหนเชียวผมเพราะว่าในเรื่องนี้มีเขาเจ๋งมากครับผม มา ไม่ว่าเสียเวลาเราไปดูกันว่าเอ่ออันนี้นะครับนางนางนางแบบตัวบางตัวมันเล่นสี่ดาวมันเล่น damage ประมาณแค่สัก สี่เอ่อสักพันหรือห้าร้อยแต่ตัวนี้มันเล่นในพันเลยนะผมนะ ดูว่าตัวนี้จะเจ๋งแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะผม
โอเคครับผมมาตอนนี้ก็มัดแล้วนะผมอ่า แบบมาดูกันว่านะครับผมว่านางจะโหดไหนนะฮะมาดูระยะวงกันก่อนหรือไม่ ไม่ดีกว่าแล้วมาเดี๋ยวผมผมขออนุญาตฟาร์มเงินนะฮะผมแล้วแบบจนกว่าจะได้เงินวางนางครับเพราะว่านางใช้เงินน้อยมั้งนะ ไม่ได้ศึกษามาเดี๋ยวเราตัดไปตอนนี้ผมแบบได้เงินเยอะๆแล้วกันนะผมตัดไปตอนเลยโอเคครับผมมาตอนนี้ก็มาฮะผมก็ได้เงินระดับหนึ่งมา ดูกันว่านะฮะแม่นางจะตีไงโอ้ไม่รู้ว่าตีฟูเอหรือเปล่ามันความนี้กัน ปึ๊บตีเป็นแบบตัวเดียวนะครับผมโอ้เสร็จเลยว่ะ มา ปึ๊บเป็นการเอาปืนมายิงนะฮะผมโอ้โห ที่มาของคำว่าก้าวห่างคงไม่พอเก้ามมคือคำตอบอันนี้ไม่ใช่เก้ามมเป็นปืนอะไรไม่รู้ นะครับผมอ๋อได้ไม่เริ่มต้นนะครับอยู่ที่หนึ่งพันนะครับผมโจมตีสี่วินะครับผมระยะสามสิบแต่ข้อเสียคือมันยิงตัวเดียวไงเออ คิดว่าจะโหดไม่เหมือนกาโร่เลยอ่ะเออเสียใจว่ะ มา ขั้นต่อไปนะผมขั้นแรกนะผมก็ใช้มันกี่ขั้นในอัพเนี่ย โว้ว ก็ได้เยอะอยู่มั้ง ขั้นแรกนะผมใช้เงินห้าร้อยนะผมถือว่าใช้น้อยนะ ปึ๊บอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว มึงจะไม่เพิ่มเอ่อระยะหรือเปลี่ยนท่าหน่อยหรือ
Nope.
จับปืนยิงอย่างเดียวจะ damage นะผมเพิ่มนะผมขั้นต่อไปผม ใช้เงินหนึ่งพันนะผม damage เพิ่มหนึ่งพันนะครับ ปึ๊บเฮ้ยมาว่า เดี๋ยวนะ ขั้นต่อไปนะครับผมเพิ่ม พลังนะครับผมสามพันแต่ลด ระยะยี่สิบเพื่ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวคิดว่าคุณจะเป็นตัวดี อ่ะไม่เป็นไรถือว่าทำใจแล้วกัน เฮ้ยเป็นเฮ้ยเป็นคนเอเอันแรกว่ะ
ใช้ลม ใช้ลม อะไรเนี่ย ขั้นถัดไปนะผมบวกระยะสามสิบเพิ่ม damage หนึ่งพันแล้ว what the fuck อะไรของคุณเนี่ย แล้วคุณเจ้ผมอัพเล็กทำไมอ่ะ เออ โอเค ขั้นต่อไปผมก็ใช้นะฮะเงินห้าพันเลยนะ แพง เป็นขั้นสุดท้ายด้วย อะไรเนี่ย น้อยมาก ไปไปปึ๊บ โอ้ เป็น second เอ โอ อี ว่ะ ไหน เอ้า ใช้ไม้กวาดว่ะ ใช้ไม้กวาด โอ้ยผมคิด damage ตั้งเจ็ดพันสู้กาโร่ไม่ได้จริงด้วย กาโร่ damage เท่าไหร่อ่ะ มันหมื่นมั้ง แต่แต่กาโร่ตีโหดมากนะ อันนี้ใช้ปืนนะครับผมมา เดี๋ยวเราวางสามตัวให้ดูเลยกัน ไม่ใช่ปืน อันนี้ก็เดี๋ยวผมเอาเอาเป็นอ่าเอาผิดเอาผิดปึ๊บ อันนี้เอาเป็นปืนนะครับผม เราเอาอันนี้เป็น เป็นนี่นี่ครับผมนี่เป็นการฟาด มันแตกต่างกันมาก ผมคิดว่านี่เหมือนมันจะเหมือนในอนิเมะไงที่มันจะไล่วงไม่เห็นอะไรแล้วก็ถล่มลงมา แต่มันไม่ใช่ มันเป็นการ เอา มันมีการแบบใช้ปืนของเล่น ใช้ล่ม ใช้ไม้กวาดไปตีกัน damage ตั้งเจ็ดพันโจมตีสิบก็ถือว่า อืม ไม่ค่อยเก่งเท่ากาโร่ก็ถือว่าใช้ได้นะสำสำหรับคนชอบนะก็สะสมไว้ได้นะ นะฮะ ดูดิไอ้อย่างฮาเลยอ่ะโจมตีเทียตัว ถ้าโจมตีเทียตัวเป็นวิเนี่ย มันจะโหดมากเลยนะ เออ แต่ก็แต่ก็ถือว่าใช้ใช้ได้นะ ถือว่าพอใช้นะครับผม มาดูกันว่าผมจะเพิ่ม damage นางมันได้เท่าไหร่นะ มาดู damage ของพวกนางกันดีกว่านะฮะฟึบเหมือนเดิมผมอัพนะฮะผม วางครับผมวางเออร์วิน ถ้าผมวางเออร์วินแบบไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะ เพราะผมส่วนใหญ่ผมจะวางแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่ฟึบแล้วก็เอาเออร์วินตรงนี้นิดนึง วางสี่ตัวเลยกัน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาวางสามตัวแต่ผมชอบวางสี่ตัวปึ๊บแล้วก็ buff ครับผม buff buff หนึ่งสุดท้ายซ้ำปึ๊บ buff damage สองหมื่นหนึ่งพันนะครับผม เฮ้ย ก็ถือว่าใช้ได้ พอใช้ได้ พอใช้ได้นะครับผม แล้วทำไม ยู เอ ผมหายไปไหนวะเนี่ย นะครับผมถือว่าพอใช้ได้นะ และเอ่ออันแบบพอใช้ เออ ขอให้คำว่าเป็นพอใช้แล้วกันนะครับผม นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็มีประมาณเท่านี้นะผมบ๊อบบัฟให้ดูแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอตัว